เด็กขาเราจะใส่แต่ผลลัพธ์นะลูกนะ ชูแต่เพาะผลลัพธ์นะคะ พร้อมยังคะตื่นเต้นพร้อมแล้วค่ะ ครูจีไม่ได้ยินเลยพร้อมยังคะ เก่งมากต่อไป9 9บวก0ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เร็วค่ะชูค่ะ9บวก0เท่ากับเท่าไหร่คะเร็วค่ะเร็วค่ะ เร็วค่ะเย้ เก่งมากกลุ่มอะไรนะกลุ่มกระต่าย กระต่ายได้ที่หนึ่งเอ้า9บวก0เท่ากับเท่าไหร่คะเร็ว9บวก0 9บวก0เท่ากับเท่าไหร่เร็ว ใส่เลยเอามาเลยค่ะเอามาเลยค่ะ7บวก2เท่าไหร่ลูกเร็ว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 7บวก2เท่าไหร่คะ นับนิ้วนับนิ้วนับนิ้ว7บวก2เท่าไหร่ลูก7บวก2 7บวก2เย้ กลุ่มกระต่ายที่หนึ่งค่ะเย้กลุ่มกระต่ายที่หนึ่งต่อไป7บวก2เท่าไหร่คะ7บวก2เท่าไหร่คะ7บวก2เย้ กลุ่มอะไรคะนี่กลุ่มอะไรคะ กลุ่มแมวที่สอง กลุ่มแมวที่สองเอ้า กลุ่มราชาอะไรนะเท่าไหร่คะเร็ว ฮะ ต่อไปเด็กๆทีนี้เอา ออกค่ะ เอาออกค่ะ ทีนี้เราจะนับนิ้ว เด็กๆขาทีนี้เราจะนับนิ้วนะคะ จะมาแข่งขัน3บวก2ได้กับเท่าไหร่ กลุ่มให้ตัวเองเป็นกลุ่มอะไรคะลูก
กลุ่มราชาเสือดำ
ราชาเสือดำนะคะทดสอบก่อน3เอาชี้ชี้ชี้เอาบอกสิคะ บอกที่อะไรคะ บวก3ไม่ได้ใจขึ้นมา2 3แล้วก็3แล้วอะไรคะ เก่งมากนะคะเอา3บวก2เท่าไหร่คะลูกเอ้าว้าวเก่งจังเลยอันนี้กลุ่มอะไรคะ กลุ่มอะไรคะ กระต่าย3บวก2ได้เท่ากับ5ถูกต้องค่ะปรบมือตัวเอง เก่งมาก3บวก2เท่ากับ5เอ้าให้ไฟ one two three เย้ เอ้าให้กำลังใจกัน one two three เดี๋ยวให้กำลังใจกัน one two three เย้ one two three มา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 สู้กันสู้กันสู้สู้สู้ สู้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  one two three เย้ ต่อไป เริ่มยากขึ้นแล้วนะ อ้าว6ตัวตั้ง6ตัวตั้ง6ค่ะ 6 6 6ตัวตั้ง6 6บวก3ได้เท่ากับเท่าไหร่6บวก3
แม่หลุดลงมา
6บวก3ค่ะ6บวก3ได้เท่ากับเท่าไหร่6บวก3 6บวก3เท่ากับเท่าไหร่
หนูอ่ะ
อ้าว6บวก3เท่ากับเท่าไหร่เร็ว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 อุ้ยอุ้ยกลุ่มอ้ายเก่งมากเลยนี่กลุ่มอะไรนะคะลูก
กลุ่มแมว
กลุ่มแมวเนี่ยตั้งชื่อตัวเองกลุ่มแมวกลุ่มแมวบอกว่า6อะไรคะบอกคุณจิจิ6บวก
3เท่ากับ
9เราทำมือสิทำมือ6นิ้วสิคะ6บวกอีก3ขึ้นมาเป็นเท่าไหร่คะนับนิ้วสิ
9
ทีนี้ถ้าเกิดเราเอา6ไว้ในใจขึ้นมาอีก3นิ้ว6แล้วอะไรคะ
6 7 8
เก่งมากได้ยังเอ่ยได้ยังคะลูก
9
อ่ะทีนี้
9เอาเป็น6ก็ได้
อ่ะไหม3บวก2เท่ากับเท่าไหร่อันนั้นไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูกนี่3บวก2เท่ากับเท่าไหร่แล้วเนี่ยเด็กๆดูนี่ถูกไหมเด็กถูกเห็นไหมคะตัวตั้ง3ตัวบวก2ได้เท่ากับเท่าไหร่
3บวก2
ได้เท่ากับเท่าไหร่อันนั้นผิดอ่ะเด็กๆเอาใหม่เอาใหม่ทีนี้ไม่ต้องเอาบวกมาแล้วเอาเด็กๆขาวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการบวกกับการลบนะคะการบวกเลยก่อนให้เด็กขาลุกขึ้นยืนเด็กๆลุกขึ้นยืนก่อน Stand up Stand up อ้าวแบ่งก่อนเป็นเครื่องหมายบวกเพิ่มมาแล้ว one two three เพิ่มมาแล้วก็แบ่งก่อนหมดต่อไปค่ะลบลบไข่แตกละลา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 ลบไข่แตกละลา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 อ้าวนั่งลงค่ะของใครทำถูกคะ2กับ5เย้ถูกทุกคนเลยถูกทุกคนเลยค่ะเก่งมากเลยไหน2กับ5ไหน2กับลูกไหน2กับ5ไหนชี้สิสีเหลือง2ชี้สิคะสีเหลือง2อยู่ไหนลูกไหนเลย5อยู่ไหนคะนับสิ
อันนี้จะเป็น
รวมกันเป็นเท่าไหร่คะ
7
เก่งมากค่ะเดี๋ยวตบมือให้ตัวเองเก่งทุกคนเลย